คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge เล่นแมวไม่ใช้ skill โอ้โหนี่มัน challenge สุดท้าทายเลยนะครับเนี่ยบอกไว้เลยครับเมื่อวานที่เราทำ challenge เล่นแมวไม่ใส่การ์ดนี่ว่ายากแล้วนะใช่ไหมฮะอันนี้เล่นแมวไม่ใช้ skill ครับคุณผู้ชมครับมันจะยากกว่าไม่ใส่การ์ดอีกนะครับคือมีเพื่อนท้ากันเข้ามาไงผมก็จัดให้นะครับเราสามารถตีกับปาสิ่งของได้อย่างเดียวนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเล่นแมวไม่ใช้ skill ครับ เอาละครับอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยและแบบ ด่านน่ารักมากทุกคนปากกาอวกาศนะครับนะ <laughs> ด่านนี้ผมไม่ถนัดเลยอะเอาจริงๆนะโอเคเดี๋ยววางกับดักไปก่อนแล้วกันนะครับเอามาแล้วมาแล้วเหยื่อมาแล้วหนึ่งลายโอ้ยโอ้ยไม่โดนว่ะทุกคนโอ้ย cooldown นานซะด้วยอะไรกันครับเนี่ยไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะไปไหนจ๊ะรอจังหวะเท่านั้นฮะรอจังหวะแบะมาแบะมาทุกคนอุ้ยมันจุกกลับมันจุกกลับมันจุกกลับแบะเข้าให้ครับเรียบร้อยโอ้โห เอา skill ติดตัวมาเลยนะครับผมตัดสินใจเอาแมวดำมานะทุกคนเพราะผมคิดว่าในเมื่อเราตีไม่ได้เอ้ยในเมื่อเราใช้ skill ไม่ได้เนี่ยตีได้กับปาสิ่งของได้อย่างเดียวฮะก็ต้องเน้น damage แรงๆไว้ก่อนนะครับนะโอ้ยยังไงโดนไหมดิเออจุกกลับแบบนี้มาสวยสดงดงามครับโอเคเดี๋ยววางกับดักไปก่อนนะทุกคนนะวางซ้อนสองชั้นไปเลยนะครับนะเอามาแล้วข้างบนมาแล้วนะครับนะเราสามารถใช้สิ่งของใช้ไม้ตีแมลงวันได้นะครับนะ challenge นี้ห้ามใช้ skill อย่างเดียวทุกคนเอ๊ยยังไงครับเนี่ยลงมาเอาไหมครับเดี๋ยวผมวางกับดักไปก่อนดีกว่าทุกคนวางดักตรงนี้ไว้นะครับนะ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะลงมาเอาหรอกอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับอย่างน้อยก็ได้ skill ติดตัวมาหนึ่งอันน่ะนะถ้าผมใช้ skill เมื่อไหร่ทุกคนแสดงว่า mission fail เลยนะฮะ คือ challenge นี้ล้มเหลวนะครับนะห้ามใช้ skill แม้แต่ skill เดียวครับตีได้กับปาสิ่งของแค่นั้นนะครับนะเอายังไงเอ่ยครับไปข้างบนแล้วนะครับนะโอเคผมโดดตามไปก่อน อยู่ตรงห้องซ่อมแซมด้วยตัวหนึ่งนะครับนะ เอ้ยยังไงยังไงโอ้ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางกับดักดักไว้ก่อนดีกว่าเอายังไงครับยังไงไงเอ่ยเออเออโดดหนีไปไหนโดดหนีไปไหนโดดตามเดโดดตามเดอย่างนี้อย่างนี้ก็ตามเอ้า อะไรผ่านหน้าผ่านตาวะแวบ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 มาสักครู่ อ้าวไปข้างล่างแล้วตรงห้องทางเดินนะครับเดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเอาทีละตัวฮะเอาตัวล่องหนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาตรงนี้ว่ะทุกคนมันมาตรงนี้ยังไงครับยังไงเจอรี่เจอรี่เอาดิเอาดิสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยครับยังไงยังไงโห cooldown นานเหลือเกินนะฮะลุงเยี่ยวตัว cooldown เร็วมาดีกว่าทุกคนจะได้ตีแบบทีๆหน่อยนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ยไม่โดนโอ้โหมันจุกมันจุกนั่นแหละนั่นแหละล้มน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 ะรอจับเลยรอจับเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ล้มนะครับเดี๋ยวก็ล้มแบะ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 แล้วแบะแล้วนั่นแหละสวยสวยน่ารักกุบกิบสวยน่ารักกุบกิบโอเค มาตรงนี้เลยนะครับเอาวางกับดักไปก่อน up skill ติดตัวไปด้วยฮะทุกคนโอเควางกับดักวางกับดักไปเอาวางกับดักสิเออมัวแต่ไปเปิดถุงแป้งอยู่นั่นเลยครับทีนี้มันไม่เห็นกับดักด้วยนะทุกคนเห็นไหมคือมีแป้งพรางตัวนะครับนะ <laughs> เราคอยมอง minimap อย่างเดียวครับทีนี้เคลียร์ของไปก่อนแล้วกันนะครับนะยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย เอ้ยมายังมายัง อืมไม่มาช่วยเพื่อนเลยครับมัวแต่เป็นอันชีตกันน่ะมาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ยอ่ะผมอยู่นี้ดีกว่าทุกคนเนียนไหม <laughs> ไม่น่าจะเนียนนะทุกคนมันน่าจะเห็นว่าผมเดานะเออ อ้าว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 ตรงนี้มาดันชีตยังไงครับยังไงครับยังไงยังไงเอ๊ะทำอะไรไม่เกรงใจกันเลยนะยังไงครับทัฟฟี่อัศวินเรียบร้อยเหยียบกับดักเราครับ ล่วงไปแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้โอเค เฮ้ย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 มากินเค้กต่อหน้าต่อตาเอ้าอะไรกันครับเนี่ย <laughs> มีกินเค้กก่อนด้วยนะใจเย็นนะครับนะเอออ้าวอ้าวมาแล้วนะครับนักสืบเจอรี่น่าจะมาช่วยแล้วเอาบินไปเป็นที่เรียบร้อยครับทัฟฟี่อัศวินเคลียร์ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยโดนมือเมฆตัวเองนะครับเฮ้ยเฮ้ยเหยียบกับดักอ้าวเหยียบกับดักเมื่อสักครู่ที่เราวางไว้ตอนแรกครับทุกคนโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยไหวอยู่อะทุกคนโอ้โหมันดันไปสี่ก้อนแล้วว่ะเฮ้ยก้อนสุดท้ายทุกคน ไหวปะวะไม่น่าจะไหววะนั่นไงโอ้โห เกมอาจจะเห็นได้นะครับไม่แน่ไม่แน่รอดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมก็โดดไปเลยดีกว่าทุกคน ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมาช่วยเพื่อนแล้วแหละฮะเออโอเคโอเคไปไปบินไปเราบินไปบินไปข้างบนข้างบนประตูอยู่ข้างบนนะฮะ ยังไงมาช่วยกันไหมอ่ะเอา skill ติดตัวมาครับเอาไม้ตีแมลงวันมาฮะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนไหม โดนไหมทุกคนโอ้โดนเปล่าวะโดนเปล่าวะโดนเปล่าวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟองสบู่มาสักหน่อยดีกว่าทุกคนอืมรอตัวนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ รอเจ้าแปลงร่างมันหมดแป๊บหนึ่งครับเกมอาจจะพลิกได้ทุกคนไงนะเหมือนผมเห็นแวบแวบ แวบแวบเอายังไงยังไงเฮ้ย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 ทุกคนทุกคน ยังไงอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกมพลิกว่ะทุกคนเออเอาเอาเกมพลิกว่ะโอ้โหนอกประตูไปแล้ว <laughs> อย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะเฮ้ยหลุดนี่บันเทิงเลยนะทุกคนครับผมถือไม้ตีแมลงวันรอเลยคือหลุดปุ๊บมันเข้าเลยอ่ะคือมันลงปุ๊บมันเข้าเลยนะฮะถ้าหลุดนะฮะเฮ้ยอย่าหลุดนะครับ ลุ้นไว้ลุ้นไว้ถ้ามันใส่การ์ดดิ้นเร็วมามีสิทธิ์หลุดนะทุกคนโอ้ยเกมพลิกว่ะทุกคนเกือบแพ้ครับ สุดจัดครับ challenge นี้ครับ เล่นแมวห้ามใช้ skill นะครับนะแต่แต้มนี่แบบ <laughs> ต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกินคือด่านนี้ไม่ถนัดด้วยนะครับมันจะเล่นยากมากนะอันนี้ก็เป็น challenge เล่นแมวห้ามใช้ skill นะครับผมขอท้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับลองไปทำกันดูนะครับสุดจัดจริงๆนะครับนะคือสามารถปาของได้แล้วก็ตีได้แค่นั้นครับแต่ห้ามใช้ skill นะครับอันนี้ก็เป็น challenge เล่นแมวห้ามใช้ skill เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย